นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวยิวเนี่ยต้องอพยพหนีออกจากเยอรมนี รวมไปถึงไอน์สไตน์และ oppenheimer เช่นกัน พวกเขารู้ดีว่า หากเยอรมันเนี่ยสามารถพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ก่อน มันอาจเปลี่ยนสมดุลของโลกไปตลอดกาล รัฐบาลอเมริกาจึงทุ่มทุกอย่างเพื่อเร่งสร้างระเบิดนิวเคลียร์ให้เร็วที่สุด ภายใต้ชื่อที่ว่า The Manhattan Project oppenheimer ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ เขารวบรวมนักฟิสิกส์อัจฉริยะจากทั่วโลก และสร้างเมืองทดลองลับที่ชื่อว่าลอสอาลามอส ผลลัพธ์ของโครงการนี้เนี่ยคือระเบิดสองลูกที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปอย่างสิ้นเชิง Little Boy ที่ใช้ยูเรเนียมในการวิ่งเข้าชนกัน และ Fat Man ที่ใช้พลูโตเนียมในการบีบอัดจากภายนอก เบื้องหลังของระเบิดทุกลูกนะครับคือสมการเดียว E เท่ากับ เอ็ม ซี square สมการของไอน์สไตน์